ธันวาคม 22 2024 ผู้ก่อตั้ง Pomp Investments กล่าวว่าปี 2025 จะเป็น ปีของ Bitcoin นายแอนโทนี พอมพลีเอโนผู้ก่อตั้ง Pomp Investments มองว่า Bitcoin ยังไปได้อีกไกลในระยะยาวแม้ว่าราคาจะร่วงต่ำกว่า 100,000 ดอลลาร์แล้วก็ตามในการให้สัมภาษณ์กับ Fox 5 นายพอมพลีเอโนกล่าวว่า ปี 2025 จะยังคงเป็นปีที่ยอดเยี่ยมสำหรับ Bitcoin โดยมีปัจจัย 2 อย่างที่น่าจะผลักดันให้ราคาของ Bitcoin พุ่งสูงขึ้น อย่างแรกคุณจะยังคงพิมพ์เงินออกมาอย่างต่อเนื่องทั้งในสหรัฐอเมริกาและทั่วโลก อย่างที่สองคุณมีธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed ที่กำลังปรับลดอัตราดอกเบี้ย และเมื่ออุปทานเงิน M2 เติบโตขึ้นและอัตราดอกเบี้ยลงคุณก็จะมีเงินทุนราคาถูกเข้ามาในตลาดพอมพลีเอโนยังอธิบายอีกด้วยว่าเหตุใดราคาบิตคอยน์ที่สูงขึ้น และ Market Cap ที่เพิ่มขึ้นจึงทำให้นักลงทุนที่มีเงินหนาหลายคนมองว่า BTC มีความเสี่ยงน้อยลง หากคุณย้อนกลับไปดูตอนที่บิตคอยน์อยู่ที่ 1,000 ดอลลาร์จะมีกลุ่มทุนขนาดใหญ่จำนวนมากที่บอกว่า สิ่งนี้ใหม่สิ่งนี้เล็กเกินไปผมต้องใส่เงินหลายหมื่นล้านดอลลาร์ในการลงทุนผมทำไม่ได้มัน สิ่งเกินไป ตอนนี้ที่บิตคอยน์มีขนาดใหญ่ขึ้น และมี Market Cap ถึง 2 ล้านล้านดอลลาร์ตอนนี้ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เดี๋ยวก่อนผมสามารถใส่เงินในนั้นได้ความเสี่ยงมันลดลงแล้วนี่คือโอกาสสำหรับผม นอกจากนี้นายพอมพลีเอโนยังได้เสริมว่าเมื่อราคาสูงขึ้นกลุ่มทุนขนาดใหญ่เหล่านี้จะเข้ามามากขึ้น เมื่อมีกลุ่มทุนขนาดใหญ่เข้ามาซื้อสินทรัพย์ที่มีอุปทานจำกัดราคาก็ควรจะเพิ่มขึ้นต่อไปเรื่อยๆที่มาเดลิฮัลและสยามบล็อกเชน ทางผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาในการแนะนำหรือเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใด cryptocurrency และโทเค็นดิจิตัลมีความเสี่ยงสูงท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Crypto Shib ขอบคุณค่ะ